ถามในประเด็นที่ผมสงสัยนะ ของพรรคส้ม ถ้าเกิดว่าพรรคส้มได้เป็นรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย การร้องเพลงชาติ ยัง มีอยู่ไหม การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีในวาระสำคัญ ยังมีอยู่ไหม การเคารพนบไหว้ เรียก ลุงเรียกป้าเรียกบิดาเรียกมารดายังมีอยู่ไหมหรือว่าต้องเรียกสหาย การเรียนเนี่ยยังมีอยู่ไหมหรือว่าต้องวางหนังสือแล้วก็ถืออาวุธ เหมือนที่เขาเคยรณรงค์ สถาบันกษัตริย์อ่ะยังดำรงคงอยู่ไหม ถ้าเกิดว่าพรรคคุณได้เป็นรัฐบาล ด้ามขวานทองของไทยเนี่ย จะแบ่งให้เป็นรัฐ หนึ่งรัฐที่เขาเคย พูดไว้เขาเคยปรารภไว้ ด้ามขวานทองของไทยยังมีอยู่ไหมถามในประเด็นที่ผมสงสัยแค่นี้แหละผมทงสงสัยแค่นี้เพราะว่าทุกครั้งที่เราเห็นการรณรงค์การ ออกพูดมาพูดถึงในสิ่งที่เขาที่ผมพูดอ่ะมันเป็นการแสดงออกถึง ความอยากมีอยากได้ในประเด็นเด่นนี้ประเด็นประเด็นนี้ ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ส้มนี่มีสื่อมีสื่อที่แบบให้การสนับสนุนนะ เราไม่ต้องบอกหรอกว่า เขา ไม่ได้เปิดเผยตัวตนหรอกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมี สื่อเหล่านี้ให้ ให้พื้นที่นะครับการในการชี้แจงในการแก้ตัวในอะไรทุกอย่าง อย่างเช่น สื่อ สื่อมติพรเนี่ยเขาก็จะ เอาข้อความเอาโพสต์เอาอะไรช่วยแชร์ช่วยส่งให้ สื่อส้มเนี่ย ได้อยู่ในกระแสในโซเชียลนะฮะไม่ว่าจะเป็นการประชุมพรรคไม่ว่าจะเป็นการ เกี่ยวกับสกงสแกมไม่ว่าเกี่ยวกับอันทุกอย่างเขาเป็นสื่อที่ ให้พื้นที่นะฮะนำเสนอโพสต์ของสสส้มทุกคนแทบทุกคนส่วนสื่อที่เป็นสื่อไร้ส้ม ก็ให้พื้นที่ข่าวพื้นที่ในจอนะครับ on air ตลอดว่าถ้าเกิดมีการ มีปัญหามีประเด็นสงสัยเขาก็จะเชิญ ส้ม ไปให้ไร่ส้มซักถาม นะฮะ คุยกันอยู่ส้มกับไร่ส้มส้มกับไร่ส้มโดยที่ไม่มี ฝั่งตรงข้ามตรงข้ามกับส้ม นักวิชาการที่ตรงข้ามกับส้มที่เขามีความรู้มีความสามารถอย่างเช่นอาจารย์เจต ดอกเตอร์ธันกวิน ดอกเตอร์อานนท์นะฮะ หลายๆคนที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม นะฮะ สื่อเหล่านี้ก็จะไม่เคยนั่งโต๊ะร่วม ถกปัญหาถกข้อโต้แย้งข้อสงสัยบนโต๊ะเดียวกันเพราะว่าการมีที่ผู้มีการมีผู้รู้ไปนั่งร่วมโต๊ะด้วยกันอ่ะส้มจะจนมุม พอส้มจนจนจนมุมปั๊บ เราก็เห็นนะในในเวทีหลายเวทีที่เป็นเวทีสด ก็จะมี อะไรอะ ผู้สื่อข่าวสื่อเนชั่นผมจำเป็นผู้หญิง เขาก็จะแบบอ่ะช่วย นะช่วยไม่ให้ส้มจนตรอกนะฮะ ข้อดีของสื่อของส้มก็คือมีสื่อใหญ่ๆในมือที่คอยช่วย หรือว่าชื่นชอบส้มเป็นการส่วนตัวที่ให้พื้นที่ของสื่อ นะฮะเสนอแก้ตัวแก้ต่าง หลายเรื่องหลายราวนะฮะ แต่ไม่เคยเชิญ ผู้รู้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามใน ปัญหาที่ส้มกระทำหรือส้มทำให้เกิดปัญหาไม่มีโอกาสได้นำคนที่เขาเห็นต่างไป ปาฐกถาชี้แจงแถลงไขโต้แย้งในประเด็นที่เขาสงสัย นี่ฮะคือความได้เปรียบของส้มทุกคนว่าไหม ไอ้เหลือก ฝากไว้นะ ในเมื่อตัวพวกมึงยังไม่สดใสอย่าไป เสือกตรวจสอบชาวบ้านเขา นะมึงเอาตัวมึงให้ใสเสียก่อนแล้วมึงค่อยไปตรวจสอบชาวบ้านเขา นะเอาเรื่องใกล้ตัวมึงไม่ต้องย้อนไปถึงคสช.หรอกเอาเรื่องใกล้ตัวเนี่ยเรื่องใกล้ตัวที่มึง ประเด็นสงสัยในในในสังคมเขาคลางแคลงใจเนี่ยมึงช่วยตรวจสอบในในประเด็นนี้หน่อยให้ได้ ประเด็นที่เขาสงสัยมึงก็คือ ผู้ช่วยสสที่เอาเด็กม ห้าเนี่ย ไปสมัครเป็นผู้ช่วยสสเนี่ย แล้วก็ ปลอมลายเซ็นผู้ช่วยสส แล้วก็ เอาเงินผู้ช่วยสส ไปสมัครค่าสมาชิก แล้วก็ เงินสองแสนที่เขาโอนให้น้ำแข็งเนี่ยมึงก็ยังไม่ตอบในประเด็นที่เขาสงสัย ใช่ไหม สังคมเขาสงสัยตรงนี้มึงไม่ต้องย้อนไปไกล ใช่ไหม มึงอย่าเที่ยวไปตรวจสอบคนอื่นถ้ามึงไม่ใสพอ นะตัวมึงยังไม่ใสพอที่จะไปตรวจสอบคนอื่นมึงอย่าไปตรวจสอบอายเขา นะ ส่วนผบ.เรือนจำ จีนเทากับผบ.เรือนจำมึงอย่าลืมนะ ขนาดชั้นสิบสี่ ชั้นสิบสี่เนี่ยยังรมว.อธิบดียังซีโรราบ นับภาษาอะไร นะนับภาษาอะไรกับผบ.เรือนจำจะถูกจีนเทาซื้อ นะแค่นี้แหละถ้ามึงไม่ใสมึงอย่าเที่ยวเสือกไปตรวจสอบชาวบ้านเขาไอ้เหลือก
สวัสดีครับนะคลิปนี้ ข้างบนเลยนะ เราอยากเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะประชาชนอยากให้เราเป็นรัฐบาลจะแย่อยู่แล้วนะ กู มึงไปเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนกันวะพวกมึงเนี่ยฮะ คนหนึ่งหัวหน้าพรรคเขานะแปดปีเปลี่ยนประเทศมึงไปทำบริษัทที่อยู่ในเครือของมึงนะให้เป็นเบอร์ต้นๆของเรื่องอุตสาหกรรมหมดนะ นะยังบริหาร กลุ่มย่อยๆอุตสาหกรรมยังไม่เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆเลย นะไม่ต้องให้กูพูดนะอุตสาหกรรมอะไรนะยังอยู่ล่างๆกับเขาอยู่เลยยังสู้บริษัทพวกญี่ปุ่นเขาไม่ได้เลย นะ อีพวกพรรคก็ปากดีประชาชนรอไม่ไหวแล้วนะอยากให้เราพัฒนาประเทศโอ้ตายกูตายแล้ว <laughs> กู กูเบื่อกับพวกมึงจริงๆกูพูดจริงๆนะพวกมึงมันพูดเก่งอ่ะ นะเป็นไงอ่ะเมื่อวานเขาประกาศสามแคนดิเดตอ่ะ ใครคิดเห็นว่าดีมั้งอ่ะกูดูแล้ว แย่แล้วประเทศถ้าคนพวกนี้มาบริหารตายกูบอกเลยไม่ต้องหวังนะอย่างน้อยๆนะเสื้อแดงก็ยังมีความคิดจะให้นะ หนึ่งมงหนึ่งหมื่นประกันจำนงจำนำข้าวก็ยังพอมีแพมออกมานะ พรรคภูมิใจไทยก็ยังมีคนละคงคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้พรรคนี้เป็นนะบอกให้นะ ไม่ได้มีผุดออกมาหรอกไม่มีแจกนะเคยพูดไปแล้ว น้ำท่วมเราจะไม่แจกแจกมันหาเสียงกูเห็นแจกข้าวตรงข้าวสารเต็มไปหมดอะพรรคมึง <laughs> กูปวดหัวจริง พวกมึงนี่มันมั่นหน้าจริงๆนะคิดได้ไงวะฮะสองร้อยที่นั่งสองร้อยห้าสิบที่นั่งจัดตั้งอยากเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ขนาดนั้นเลยเหรอนะแล้วก็ฝากถึงสวนดุสิตโพลนะหรือใครฟังผมดูคลิปผมนะช่วยบอกผมหน่อยมันไปถามแถวไหน ไอ้โพลพวกเนี้ยนะเห็นเอาขึ้นข่าวทุกวันเลยนะพรรคประชาชนมาอันดับต้นๆมาอันดับหนึ่งมั่งนะเขาไว้จะ กูไม่เคยโทรถามเพื่อนนะโทรถามญาติที่อยู่ต่างจังหวัดนะโทรถามตามนิคมอุตสาหกรรมที่พนักงานเขาเยอะๆนะกูโทรถามพวกพวกพ้องอยู่นะ ไม่มีเขาไปถามใครเลยนะทั้งๆที่กลุ่มแต่ละกลุ่มคนเป็นพันๆคนเป็นหมื่นๆคนนะ โพลถามที่ไหนอะถามกี่คน สามสิบคนห้าสิบคนเหรอ โอ้ใครคิดเห็นเหมือนกับผมแล้วลองคอมเมนต์กันมาเนี่ยว่าโพลไปเช็คที่ไหนอยากรู้จริงเลยนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะนี่พวกมันหน้าเงี้ยคงได้เป็นอ่ะนะประเทศคงเจริญอ่ะพวกมึงอ่ะ